เราเชื่อ เมืองไทยเนี่ยถ้าหากว่ายังมีพระพุทธศาสนาอยู่ภัยพิบัติแม้จะมีเหมือนต่างชาติแต่มันไม่รุนแรงเหมือนต่างชาติเพราะอาศัยพระพุทธศาสนานี่แหละสมัยเราเป็น40 ปีที่ผ่านมาเคยได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็พูดเรื่องของพวกนี้ตราบใดที่มีพระพุทธศาสนาอยู่ในเมืองไทยนี่ภัยพิบัติอะไรที่มันจะร้ายแรง เหมือนต่างชาติเราจะไม่เป็นเป็นก็เป็นนิดๆหน่อยๆจะไม่เหมือนต่างชาติพายุพอจะเข้าปั๊บอานุภาพของ พระพุทธศาสนายังไงก็ปัดเป่าแทนที่เราจะหนักก็ไม่หนักจะให้เบาบางไปเราเชื่อมั่นอย่างนั้นว่าแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินที่อัศจรรย์แผ่นดินไทยเนี่ยเป็นแผ่นดินเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองแผ่นดินที่จะไม่ค่อยจะเกิดภัยพิบัติ ยิ่งมีเนี่ยพระแก้วมรกตยังอยู่ในเมืองไทยอยู่เนี่ยเราเชื่อเขาจะเกิดอะไรขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตก็จะคลายขี้คลายไปในทางทิศทางที่ดีอย่างที่คนทั้งหลายที่พูดว่า พระสยามเทวาธิราชจริงๆแล้วก็คือพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนั่นแหละคือ พระพุทธศาสนานี่แหละ ยังปกป้องยังรักษาอยู่ถ้าวันใด เมืองไทยเรานี่มันหาความเป็นอรรถเป็นธรรมไม่ได้ เราอยากเห็นความวิบัติดูที่พระแก้วมรกตจะไม่ได้อยู่ที่นี่ ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทย ไปอ่านดูนะตามประวัติก็มีอยู่อย่างนั้นเช่นเดียวกันถึงเราบอก พวกรัฐบาลว่าอยาก นำสิ่งที่มันเป็นอบายมุขเข้ามาทำลายประเทศเจ้าของ พอมาทำลายไปมันเป็นช่องทางของอบายมุขคือความหายนะความวิบัติมันพอมันเข้ามาปุ๊บนี่ เรื่องความวิบัติทางธรรมธรรมชาติไม่ว่าแผ่นดินไหวไม่ว่าฟ้าฝนหรือว่าลมมันจะเข้ามาเหมือนต่างชาติเขาที่นี่ มันจะวิบัติไปหมดวิบัติจากกิเลสของมนุษย์ที่ไม่มีหลักไม่มีสรณะดังนั้นการสร้างพระขึ้นมาในหัวใจมีสรณะภายในหัวใจนั่นอันนี้มันจะเป็นพลังลึกๆพลังที่เป็นพลังที่ศักดิ์สิทธิ์จิตได้ทุกคนทุกคนได้มีสรณะมีที่พึ่งอย่างนี้แล้วเนี่ยมันหนักแน่นตรงนี้แล้วเนี่ยอย่างอื่นก็เป็นความแน่นหนามั่นคงไปหมด